นี่เป็นการเล่นเกม Idle ครั้งแรกในชีวิตผมครับ ยืนยันด้วยเกียรติลูกเสือสามัญ ผมเคยรู้สึกว่าเล่นเกมทั้งทีก็อยากจะออกลูกบู๊ได้ควบคุมบ้าง ฉะนั้นกับเกมแนววางแผนกลยุทธ์อาจไม่ใช่ทางที่ผมถนัด วันนี้ลองเปิดใจเล่นมาแล้วครับกับ HEIR of Light Eclipse 10 ชั่วโมงของผมกับเกมนี้เป็นยังไง แล้วทำให้ผมมองเกมแนว Idle เปลี่ยนไปยังไงบ้าง ไปดูกัน เกมนี้จะเล่าถึงศึกสงครามระหว่างแสงสว่างกับเหล่าปีศาจร้าย แต่อยู่มาวันหนึ่ง เหล่าแสงได้ใช้พลังอธิษฐานไปสองข้อพร้อมกัน หวังจะยุติสงครามทั้งหมด ทว่าพลังคำอธิษฐานทั้งสองนั้นกลับตีกันเอง และนำมาสู่ความชิบหายของโลกในที่สุด เราจะได้รับบทเป็นทายาทแห่งแสงที่เดินทางมากอบกู้โลกในครั้งนี้ วิธีการเล่าเรื่องของเกมจะคล้ายกับเกมบุคคลที่หนึ่งครับ คือให้ตัวละครในฉากหันมาคุยกับเรา และบอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้า สิ่งที่บอกถึงความขยันของทีมสร้าง ก็คือเสียงพากย์ภาษาอังกฤษที่ให้ฟังทุกประโยค พร้อมซับไตเติลเป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบ สามารถฟินกับเนื้อหาเกมได้ง่ายๆ เพียงใครที่กระโดดเข้ามาเล่นเกมนี้เป็นครั้งแรก อาจจะมีมึนในเรื่องของชื่อตัวละครต่างๆ บ้าง ไอ้นี่ ไอ้นี่ ไอ้นี่มันเป็นใครวะ แต่คนสร้างก็รู้จุดนี้ดี จึงมีการเตรียมเอกสารจุกๆ มาให้อ่าน 2 จุด ทั้งในเมนูหอสมุดก็จะมีประวัติความสัมพันธ์ของตัวละคร หรือในหน้าต่างประจำตัวละครนั้นๆ เราสามารถกดปุ่มเนื้อเรื่องมุมขวาล่าง อ่านความเป็นมาของตัวละครได้อีก คืออ่านจบเนี่ยผมว่ายิ่งกว่านิยายหนึ่งเล่มอะแต่แปลดีอ่านสนุกครับอ๋อและถ้าแว็บเข้ามาอ่านก็อย่าลืมกดรับเพชรฟรี 100 เพชร ไว้ผมจะมาพูดทีหลังว่ามันเอาไว้ใช้ทำอะไรนะ แต่บอกไว้เลยว่าสำคัญมาก และมีผลตรงๆกับประเด็นที่ผมจะพูดต่อมานั่นคือ ระบบการต่อสู้ครับ ให้เข้าใจตรงกันนะตรงนี้ว่าเกมนี้จะไม่ได้เน้นให้เราต้องไปตบต่อยด้วยตัวเอง แต่หน้าที่หลักของเราจะเน้นไปที่การวางแผน จัดตัวละครและสร้างทีมที่ดี ประหนึ่งว่าเราเป็นโค้ชแล้วต้องจับนักเตะไปลงสนาม ซึ่งจะเป็นหัวใจหลักของเกมนี้นะครับ ผมจะเริ่มจากการปูพื้นให้เห็นถึงภาพรวมก่อน นั่นคือบรรดาเผ่าทั้ง 6 ในปัจจุบัน ซึ่งจะแบ่งเป็นดาวอรุณ โลหิตมาร ผู้ชำระล้าง เจ้าสงคราม ผู้พิทักษ์ และก็อมรณา แต่ขี้เกียจจำช่างมันครับ เพราะคอนเซปต์จัดทีมมันง่ายๆ ในภาพเดียวนี้ คือในทีมเราจะสามารถจุตัวละครได้สูงสุด 5 ตัวด้วยกัน และเมื่อทั้ง 5 ตัวนี้มาจากเผ่าเดียวกัน มันก็จะช่วยเพิ่มสถานะ HP และ Attack 25%ให้กับตัวละครทุกตัวในทีม แต่ถ้ามาจากเผ่าเดียวกัน 4 ตัวหรือ 3 ตัว สถานะพิเศษมันก็จะลดหลั่นลงมาเรื่อยๆครับ อย่างอันนี้ผมก็จัดให้สมาชิกในทีมผมเป็นตัวละครจากเผ่าผู้พิทักษ์เหมือนกันหมด แต่ถ้าเราอยากจะเอาตัวละครเผ่าอื่นมารวมด้วยได้ไหม คำตอบคือได้ครับ แต่ควรจะเป็นตัวละครจากเผ่าดาวอรุณ เพราะอะไร ลองกลับมาดูตรงนี้ครับ เขาบอกว่าสมาชิกที่มาจากเผ่าดาวอรุณจะนำเป็นฝ่ายใดก็ได้ ฉะนั้นต่อให้ผมจะถอดผู้พิทักษ์ไปสักหนึ่งคน และเอาจากเผ่าดาวอรุณเข้ามาแทน ผมจะยังคงได้ค่าสถานะพิเศษบวก 25% เหมือนเดิมเป๊ะ แต่อีกเผ่าที่น่าสนใจเหมือนกันก็คือเผ่าโลหิตมารครับ ตัวละครจากเผ่านี้ที่นำมาใส่ในทีม เขาจะช่วยเพิ่มสถานะพิเศษให้สมาชิกตามรายละเอียดดังนี้ จบ นี่คือคอนเซปต์หลัก ส่วนเรื่องตัวละครมีความสามารถอะไรบ้าง ควรไปยืนตรงไหน สามารถไปอ่านเองได้ครับ หรือหลักการคลาสสิกที่ผมยึดนะ ตัวหนาๆสายแท้งเนี่ยเอาไว้แถวหน้าสุด ให้มันเป็นตัวรับความเสียหายก่อน ส่วนพวกตัวบางๆ ที่มีความสามารถในการ heal หรือคอยสนับสนุนก็ไว้ในแนวหลังครับ ผมเคยงงแบบว่าเอาตัวบางไว้แถวหน้า ปรากฏว่ามันชิงตายก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าเราเอาไว้แถวหลัง ให้มันคอยช่วยสนับสนุน มันจะมีประโยชน์กับทีมมากกว่าครับ ซึ่งการที่เราได้สังเกตและทดลองจัดทีม เพื่อนำไปสู่ผลลัพธ์ตอนท้ายที่แตกต่างกันเนี่ย มันลุ้นดีเหมือนกันนะ ตาหนึ่งสั้นๆ ไม่เกิน 1 นาทีก็รู้ผลแล้ว ไม่ต้องมีเวลามากก็เล่นได้แน่นอนครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องของการแพ้ทางและชนะทางกันระหว่างเผ่า เช่นผมเล่นเผ่าผู้พิทักษ์ก็จะชนะทางเผ่าอมรณา แต่ก็จะแพ้ทางให้กับเผ่าเจ้าสงครามครับ ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัว เราอาจไม่ต้องกังวลในส่วนนี้มากนัก แบบอีกฝั่งมันเผ่านี้มา เราจะต้องไปจัดทีมใหม่ทั้งหมดให้เป็นเผ่าที่ชนะทางกันตลอด มันไม่ต้องขนาดนั้นนะครับ เพราะการจะแพ้หรือชนะมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยด้วยกัน ทั้งเลเวลตัวละคร การยืนตำแหน่งต่างๆด้วย ฉะนั้นส่วนตัวผมนะ เผ่าไหนแพ้ชนะทางกันยังไง จำไว้เป็นคอนเซปต์คร่าวๆพอ ไว้ถึงตอนที่เรามีตัวละครเยอะๆ ก็ค่อยไปพลิกแพลงในการจัดทีมอีกทีหนึ่งก็ได้ แต่สิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดในช่วงต้นเกม ก็คือพยายามหาตัวละครในเผ่าที่เข้าขากันมาลงหลักปักฐานในทีมให้เร็วที่สุดครับ เหตุเพราะว่าตัวละครในเกมนี้มันจะเก่งขึ้นก็ต่อเมื่อเราอัปเกรดมันครับ ซึ่งในการอัปเกรดเนี่ยมันจะต้องใช้วัตถุดิบหลัก 3 อย่าง คือเงิน ลูกแก้วสีแดง แล้วก็ม้วนกระดาษครับ ยิ่งตัวละครนั้นเลเวลสูงๆ ก็จะยิ่งปลดล็อก skill ใหม่ๆ มาใช้งานได้ และก็ด้วยเหตุที่วัตถุดิบอัปเกรดมันมีจำกัด นั่นจึงหมายความว่าเราไม่ควรจะไปอัพแบบมั่วซั่วครับ มาแนวแบบอัพตัวนี้กระจึกหนึ่งตัวนี้กระจึกหนึ่งไปเรื่อยเนี่ยไม่ work ละ เราควรจะต้องรู้แล้วว่าเราชอบหรือคลิกกับตัวละครไหน ก็ควรจะอัพตัวละครนั้นให้เลเวลสูงๆขึ้นไปเลยจะดีกว่าครับ และการอัพตัวละครในทีมก็พยายามอัพให้เลเวลมันเกาะไปด้วยกันนิดหนึ่งครับ อย่างทีมที่ผมเล่นตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 60 พอๆกัน แต่ผมเคยเจอบางทีมที่เขาเล่นแบบอัพตัวหนึ่งเวล 60 ไปเลย แต่เพื่อนที่มาด้วยกันคือเป็นเวล 2 เวล 3 เนี่ยก็จะมีโอกาสแพ้มากกว่า แต่ผมก็เข้าใจแหละครับว่าสำหรับเกมแนวนี้ การจัดทีมมันไม่ได้อยู่ที่เรา 100% แต่มันอยู่ที่ดวงด้วย สารภาพกันตรงๆว่าผมมาสายเผ่าผู้พิทักษ์ ก็เพราะว่าสุ่มตัวละครสายนี้มาได้เยอะนะครับ แล้วก็มีแต่ตัวดีๆ ก็เลยปูมาทางนี้ซะเลย ทีนี้สิ่งที่หลายคนอาจจะสงสัยคือ แล้วกรณีที่เรานำวัตถุดิบไปอัพตัวละครอื่นๆ จนเก่งแล้วเนี่ย แต่พอเล่นไปเล่นมากลายเป็นว่าสุ่มได้ตัวเก่งที่ถูกใจขึ้นมาอ้าวแล้วไอ้ตัวเก่าที่เสียของอัพไปมากมายเนี่ย จะให้ทำยังไง จะให้ทิ้งไปเฉยๆก็คงไม่ใช่ ถ้าใครเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ ให้มาที่หัวข้อประตูคืนสภาพครับ จิ้มเข้าไปเลย ในหน้าต่างรีเซ็ตนะครับ เราจะเห็นตัวละครเราหลายๆตัวที่เคยอัปเกรดไว้ ถ้าเราคิดว่าไม่ใช้ตัวไหนแล้วก็ทำการรีเซ็ตมันครับ ตัวละครนั้นก็จะกลับไปเป็นเลเวล1ตามเดิม แต่สิ่งที่เราจะได้กลับคืนมา ก็คือพวกวัตถุดิบอัปเกรดต่างๆ เช่น พวกลูกแก้วสีแดง ม้วนกระดาษสารพัด ที่เราจะสามารถนำวัตถุดิบตรงนี้ไปอัปเกรดตัวละครอื่นๆแทนนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากการอัปเกรดแบบธรรมดา ก็ยังมีการตีบวกเพิ่มสถานะให้ตัวละครเก่งขึ้น มาที่หัวข้อวิหารของลุดมิล่า การตีบวกในเกมนี้ก็คือการนำตัวละครที่เราสุ่มได้ซ้ำกัน มารวมร่างเข้าด้วยกันครับ แต่เราไม่ต้องมานั่งกดเลือกทีละอันแบบนี้นะ เรามาเลือกที่มุมขวาล่างเลยครับ เกมมันก็จะดึงอัตโนมัติมาให้เลยว่า มีตัวละครไหนที่ซ้ำกันบ้าง เรากดบวกไปปั๊บ ตัวละครที่อัพแล้วก็สังเกตว่าจะมีขอบขอบอยู่ตรงรูปนะครับ แต่พอตอนนี้เราก็เข้าใจเรื่องการจัดทีมและอัพตัวละครแล้วเนี่ย เราก็พร้อมลุยละ ผมจะพูดถึงโหมดการเล่นหลักๆนะครับ ก็คือโหมดเนื้อเรื่อง ดูจากแผนที่โลกก็คือมีให้เล่นยาวๆ แบบไม่ต้องกลัวหมดเลย โหมดทางน้ำปนเปื้อนครับ เป็นโหมดที่ผมชอบมาก เร้าใจดี เปรียบโหมดนี้ให้เข้าใจง่ายจะเป็นเหมือนโหมด Survival ครับ คือเราจะได้จัดทีมลุยปีศาจแบบยาวๆ พอชนะแต่ละตาก็จะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่ามาก ซึ่งที่ผมเรียกว่าเป็นโหมด Survival ก็เพราะเลือดของตัวละครมันจะไม่ฟื้นกลับมานะครับ สมมติเมื่อตาก่อนเลือดเราเหลือครึ่งหลอด ในการเล่นตาหน้าเลือดของเราก็จะต่อจากเดิม แต่ฟังแล้วอย่าเพิ่งท้อครับ เพราะระหว่างทางแยกเราก็สามารถเลือกดูได้ก่อน ว่าปีศาจข้างหน้านั้นเป็นใครเลเวลเท่าไหร่ รวมถึงยังมีอุปกรณ์ตัวช่วยมากมาย ให้เก็บฟรีระหว่างทางครับ อย่างเช่นแท่นศิลาเนี่ยจะช่วยให้เรายืมตัวละครใหม่มาใช้ได้ในตาต่อไป หรือต้นไม้ครับที่ช่วยฟื้นฟู HP ให้กับก๊วนทีมเรา 50% ส่วนโหมดอับดันพูดภาษาชาวบ้านก็คือหอคอยครับ เราก็ต้องจัดทีมไต่ชั้นปีศาจที่สูงขึ้น ยิ่งสูงยิ่งหนาว พวกปีศาจมันก็เถื่อนขึ้น แต่ผลตอบแทนก็งามขึ้นเช่นกันครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งที่จะปลดล็อกมาตามหลังเลยก็คือ PVP ครับ คือการไปเจอกับทีมของผู้เล่นคนอื่นๆ ซึ่งมันจะไม่ใช่การสู้แบบเรียลไทม์นะ แต่เป็นการที่เราจัดเตรียมทีมไปต่อยกับทีมชาวบ้านที่เขาตั้งไว้ และผมถูกโฉลกกับเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือธีมเกมครับ คือส่วนตัวผมชอบภาพแนว Dark Fantasy อยู่แล้ว ผนวกกับเอฟเฟกต์ในฉากสู้ทำสวยและลื่นไหลดีครับ ผมลองไปทดสอบเล่นในมือถือเครื่องเก่าอายุ 4 ปีเต็ม ก็ยังรันได้แบบไม่มีสะดุด ตัวละครเขาก็ออกแบบมาหน้าตาสวยหล่อและน่ารักก็มี แต่จะได้พวกมันมายังไงวะ เอาละครับ ส่วนที่ไคลแม็กซ์ที่สุดก็มาถึง ทีมเราจะแพ้ชนะหรือชะตากรรมเป็นยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับตัวละครนี่แหละ อย่างแรกที่ต้องรู้จักก่อนเลยก็คือ ตัวละครในเกมนี้จะแบ่งออกเป็น 3 ลำดับชั้น เริ่มจากสีม่วงเก่งที่สุด สีฟ้ากลางๆ และสีเขียวกากสุด แต่เราจะเอามันมายังไงสำหรับขั้นเริ่มต้นก็คือโหมดเนื้อเรื่องครับ การเล่นไปเรื่อยๆ เราจะได้ตัวละครตัวใหม่มาเอง 2 ก็คือกิจกรรมครับ พยายามดูกล่องจดหมาย กิจกรรมประจำวัน หน้าร้านค้า และหน้าต่างภารกิจ 3 ก็คือพวกผลึกคริสตัล เราจะได้มันมาจากการตะลุยโหมดการเล่นต่างๆ และเก็บฟรีจากกิจกรรม หากเป็นคริสตัลสีฟ้า เมื่อเก็บสะสมครบจำนวน 60 ชิ้น เราจะสามารถนำไปแลกรับตัวละครสีฟ้าฟรี 1 ตัว หากเป็นคริสตัลสีม่วงเมื่อครบ 60 อัน ก็สามารถแลกเป็นตัวสีม่วงได้ฟรีเช่นกัน ฉะนั้นมันมีค่ามาก รวมไปถึงพวกอีเวนต์พิเศษที่เกมจะคอยจัดขึ้นเรื่อยๆ ก็จะคอยแจกตัวละครใหม่ๆอยู่เช่นกัน แต่แน่นอนครับสำหรับวิธีที่สะดวกสุดก็คือการสุ่มเอานั่นเอง การสุ่มตัวละคร1ครั้งจะใช้เพชร 3,600 เพชร เพชรสามารถหาได้จากการเล่นทั่วไปด้วยนะครับ แต่ใครจะเติมก็ได้เช่นกัน มีแพ็กเกจให้เลือกเพียบ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะเปิดให้ดูเป็นขวัญตาก่อนแล้วกันนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย เปิดมาครั้งแรกสีม่วงเลยเหรอ เกินไป มาลุ้นกันครับว่าตัวอะไร เป็นมิชนะครับ ตัวเผ่าผู้พิทักษ์ ถ้าเป็นม่วงๆเนี่ยผมว่าโอเคหมดนะ แล้วเราก็จะได้ตัวละครสีอื่นๆปนมาด้วย เปิดรอบหนึ่งจะได้ตัวละครทั้งหมด 10 ตัว ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะ ตัวใหม่บ้าง แต่ถ้าซ้ำเราก็จับไปรวมร่างกันอีกที มาครับครั้งที่ 2 คือถ้ารอบไหนมีตัวม่วงอยู่คริสตัลมันจะบอกตั้งแต่แรกเลยนะครับ แล้วรอบนี้ก็จะเป็นน้องมีย่าครับผู้พิทักษ์อีกเช่นกัน มาลุยกันต่ออีกรอบครับเพชรยังเหลือ สีม่วงๆต้องมาหน่อยละครับ รอบนี้เป็นน้องเออครับเอ้ยอันนี้โอเคเพราะว่ามาจากเผ่าผู้พิทักษ์เช่นกัน เท่ากับว่ามี 3 คนแล้วเกินครึ่งทีมแล้วนะครับ เราสามารถไปบิวทีมผู้พิทักษ์ก็ยังได้เลยอะและเหตุการณ์นี่แหละที่มาและสาเหตุที่ผมทุ่มลงในสายนี้ เปิดมา 3 ตัวติดๆอ่ะน่าจะประมาณนี้แล้วกัน พอได้ลุ้นหอมปากหอมคอนะ แต่ใครที่อยากจะลุ้นกว่านี้ ชักชวนกันมาเล่นกิจกรรมโปรโมชั่นเกมเปิดใหม่ ซื้อแพ็กเกจใดก็ได้ในเกมนี้ขั้นต่ำ 500 บาท มีให้ลุ้นรางวัลใหญ่ครับ Galaxy Z Flip 5 และรางวัลอื่นๆ ส่วนกิจกรรมที่ 2 ส่งรูปชั้นหอคอยสูงสุดที่ตัวเองเคยไปถึง ลุ้นรับอีกต่อเป็น Galaxy S23 และอีกมากมายครับ ยังไม่หมดอีกกิจกรรมที่ 3 ครับ หากคุณเป็นครีเอเตอร์สามารถตัดต่อ สตรีม หรือทำ art สายเกม สามารถเข้าร่วมโครงการกับ HEIR of Light Eclipse เพื่อสิทธิประโยชน์อีกเช่นกัน และนี่แหละครับกับประสบการณ์ 10 ชั่วโมงของผมกับเกม HEIR of Light Eclipse คือเปิดโลกมากนะ ผมแอบไปทำการบ้านมาพอสมควรเลยว่าเกมนี้มันเล่นยังไง พูดจากความรู้สึกส่วนตัวผมชอบนะ เป็นเกมที่เล่นเพลินๆ แบบไม่ต้องใช้พลังงานเยอะ ไม่รู้ใครเป็นไหมแต่ผมเป็นนะ แบบบางวันที่ทำงานมาจนหมดสภาพแล้ว เหนื่อยแต่อยากเล่นเกม แต่ก็เหนื่อย เกมนี้ก็คือเหมาะ เพราะตัวเราจะเน้นจัดทีม วางแผน ความสนุกมันคือการนั่งลุ้นดูผลไปเรื่อยๆ คือถ้าดูตัว gameplay ในคลิปนี้เนี่ยจอมันจะแคบเนาะ แต่ถ้าเล่นในมือถือมันจะแจ่มมากเต็มแนวตั้งพอดี ก็จะได้เห็นถึงงาน art และ detail ตัวละคร ฉากเอฟเฟกต์แบบเต็มตา เขาทำได้สวยเลยนะ แล้วก็ไม่เรียกร้องสเปคที่มากมายด้วย แถมระหว่างที่เราไม่เล่น เกมมันก็จะเก็บของไปให้เราเรื่อยๆ ในหน้าเมนูเนี่ย เราก็สามารถแวบเข้ามากดรับได้ตลอด ทำให้เกมมันจะเปิดขึ้นมาเล่นในจังหวะตอนไหนของชีวิตก็ได้ครับสำหรับใครที่ดูแล้วสนใจก็สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้เลยตั้งแต่วันนี้ฟรีครับ ส่วนผมไปจัดทีมต่อละ